ฟังจากปาก เฟิร์นรับงงเป็นข่าวคบต้น ยันแค่พี่น้อง ยังไร้โอกาสพัฒนา ก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮามากบนโลกโซเชียล เมื่อหนุ่มต้นอาชว์ได้โพสต์รูปคู่นักแสดงสาวเฟิร์นนพจิรา ที่ดูน่ารักมุ้งมิ้งเหมือนแฟนกันเลย จนทำให้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแซวว่านี่คือการเปิดตัวใช่ไหม พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าทั้งคู่คบกันหรือเปล่า ล่าสุดสาวเฟิร์นไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตสงสัยนาน รีบออกมาชี้แจงผ่านสื่อว่า ก็งงข่าวที่ว่าเราคบพี่ต้น ไม่คิดว่าจะเป็นข่าว เพราะมันเป็นรูปที่ทำงานในคอนเทนต์ของคลื่นวิทยุที่เราจัด คือเขามีโจทย์ให้เราถ่ายรูปเป็นฟีลแฟนกัน แล้วรูปก็ออกมาประมาณนั้น ตรงกับพี่ต้นลงรูปพร้อมแคปชั่นหวาน ยิ่งทำให้คนมองว่าเปิดตัวหรอ ยืนยันตรงนี้เลยว่าเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น เราก็มีคุยกันเรื่องข่าวก็ขำๆไม่มีอะไร ถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหม ถ้าตอนนี้มันยังไม่ใช่